ครับ สวัสดีครับ ชื่อจิรพลจับจ่ายนะครับ เป็นเจ้าของร้านลำลำลับแลนะครับ ร้านลำลำลับแลเนี่ยเกิดขึ้นจากการที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เราใช้ก๋วยเตี๋ยวที่ผลิตจากสูตรของทวดนะครับ ก็คือเป็นน้ำพริกเผาสูตรโบราณนะครับ ซึ่งน้ำพริกเผาตรงนี้เนี่ย หลังจากที่เราได้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวปุ๊บเนี่ย ก็มีผลตอบรับที่ดีนะครับ เขาก็ มีคนที่สนใจนะครับ มากินเยอะแยะนะครับ แล้วก็ ไปเอาธุรกิจร้านก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยไปเปิดตามต่างจังหวัดจังหวัดต่างๆนะครับทำให้เราได้เอา น้ำพริกเผาของสูตรของคุณทวดเนี่ยส่งออกไปต่างจังหวัดด้วย ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยพอมันมีการใช้น้ำพริกเผาที่จำนวนมากนะครับ เราก็เลยตัดสินใจที่จะทำเป็นโรงงานน้ำพริกเผาของเราขึ้นมาเองนะครับ โดยที่ก็ได้รับการรับรองมาตรฐานจากอย.นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยก็ มีโรงงานน้ำพริกเผาที่เปิดภายใต้ แบรนด์ลำลำลับแลเนี่ย มีอายุอยู่ประมาณสักเกือบ10 ปีแล้วครับ สำหรับปัญหาในการผลิตของ ทางร้าน ของทางลำลำลับแลเนี่ยนะครับ ก็จะเกิดจากการที่ เทคโนโลยีมันค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ เพราะว่าเราใช้เครื่องนี้เนี่ยมาสัก 10 ปีแล้วไม่ได้มีตัวตรวจวัดอย่างสมมุติว่าอุณหภูมิในการที่จะคอยเร่งระดับ เราก็ยังใช้คนในการปรับอยู่นะครับทำให้มันมีเวสสูญเสียในเรื่องของน้ำพริกเนี่ยค่อนข้างเยอะ เกิดจากการไหม้ตามก้นกระทะ เพราะว่าเราใช้ไฟแรงเกินไป แล้วก็ step ของการกวนของเครื่องเนี่ยมันมีสักแค่ step เดียวนะครับ มันไม่ได้มี step ที่มันมากกว่านี้นะครับทำให้เกิดการ กวนที่มันผิดจังหวะ มันก็เลยทำให้เกิดการสูญเสียขึ้นนะครับถ้าสมมุติว่าเรามีระบบอัตโนมัติ ผมว่าน่าจะทำให้ลดการสูญเสียได้มากขึ้นครับ สำหรับการพัฒนาเนี่ยครับอยากจะให้ทีมงานวิจัยเนี่ยเข้ามาช่วยพัฒนาในเรื่องของ ตัวควบคุมอุณหภูมิ ของเครื่องจักรนะครับ แล้วก็ step เกียร์ใน การผลิตนะครับของเครื่องจักรนะครับ โดยที่ถ้าสมมุติว่ามีเทคโนโลยีในเรื่องของการควบคุมอัตโนมัติได้ด้วยเนี่ย มันก็น่าจะลดการสูญเสีย ไปได้ค่อนข้างเยอะครับ ฝากร้านลำลำลับแลด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ มีอยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ มี 3 สาขานะครับ มีที่ข้างแมคโครนะครับ แล้วก็สามารถมาทานอาหารพื้นเมืองได้ที่สาขาต้นตำรับที่บ้านคุณทวดเลยนะครับ ส่วน เพจร้านก็เพจร้านลำลำลับแลแล้วก็ TikTok ลำลำลับแลข้างล่างเลยครับเบอร์โทรสามารถโทรมาจองก่อนนะครับ ได้ที่เบอร์ 0956283125 ครับขอบคุณครับ